ครับ สวัสดีครับ ผมกำนันบรรยง ลังกสิทธิ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้นำของหมู่บ้านหนองหอยกอแก้นะครับ ซึ่งก็มีจำนวนหลังคาเรือนนะครับ ก็อยู่ประมาณ 220 หลังคานะครับ ครับ ในการบริหารจัดการในชุมชนนะครับ เพื่อหื้อชุมชนมีความสะอาด และมีการคัดแยกขยะ สำหรับการจัดการของบ้านหนองหอยนะครับ ก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับ เพื่อช่วยกันนะครับ ในการจัดการขยะ โดยการแยกขยะนะครับ ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะเปียกนะครับ ตอนนี้ทุกบ้านทุกหลังคาของในชุมชนมีถังขยะเปียกนะครับ เพื่อแยกขยะที่เป็นเศษอาหารนะครับ เพื่อบ่หื้อไปรวมกับขยะทั่วไปนะครับ ก็จะทำเป็นปุ๋ยนะครับ ในการจัดการนะครับ ขยะนะครับ ของขยะเปียกนะครับ ในด้านการรักษาความสะอาดนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็คือเทศบาลจะออกมาดูแลหื้อนะครับ ตอนนี้ชุมชนเฮาจะต้องเป็นคนดูแลเองนะครับ ในการจัดการขยะนะครับ ครับ ก็จากการที่ทางเทศบาลนะครับ ได้จัดสรรงบหื้อกับตังแต่ละชุมชนนะครับ เพื่อได้ดูแลตัวเองนะครับ ก็แต่ละหมู่แต่ละตี้นะครับ ก็คงจะมีพื้นที่คล้ายๆ กันนะครับ ก็คือการจัดการขยะ และก็การปรับปรุงนะครับ ภูมิทัศน์นะครับ เพื่อหื้อดูสวยงามนะครับ มีความสะอาดนะครับ แต่ละตี้แต่ละชุมชนนะครับ ก็คงจะได้ช่วยกันนะครับ เพื่อทำหื้อเป็นเมืองตี้น่าอยู่นะครับ ในการ ที่เราจะช่วยกันนะครับสำหรับแต่ละ หมู่บ้านแต่ละชุมชน ใน ตำบลป่าซางเฮาโดยการนำของเทศบาลตำบลป่าซางนะครับ หนองหอยพัฒนา ชาวประชาพร้อมใจลดขยะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ปลงสูงศักดิ์ทบเพนปลงหมู่2ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ครับผมก็ได้ก่อตั้งโครงการขยะ รีไซเคิล ในปี 2564 ก็ผมเห็นว่าขยะตามถนนหนทาง มีโขดเหล้าโขดเบ กระป๋องแล้วก็เหล็กเทตามถนนหนทางแล้วก็ตามวัดตามวาเพิ่มเลยก่อตั้งโครงการขยะรีไซเคิลขึ้นมา โดยประกาศเสกน้ำทรายโดยขอรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากพี่น้องในชุมชนหมู่2คือเอาขยะรีไซเคิล กองไว้ที่หน้าบ้าน เสร็จแล้วผมกับคณะกรรมการและผู้ช่วยก็ได้นำรถอีแตน และรถพ่วงข้าง ไปเก็บขยะตามหน้าบ้านและก็ตามถนนหนทาง แล้วเอามารวมกันไว้ที่กองทุนขยะแล้วก็ช่วยกันคัดแยกขยะแล้วก็สามารถเอาไปขายได้นะครับขายได้ แต่ละเดือน2 หรือ 3,000 บาททำตั้งปี64มาถึงปัจจุบัน เงิน ที่ได้ ทำการขายขยะรีไซเคิลก็ได้นำไปฝาก ในบัญชีกองทุนหมู่บ้าน หลังจากนั้น ก็จะได้มีการประชุมหารือ คณะกรรมการกองทุนขยะรีไซเคิล ว่าจะเอาไว้ใจยังพอง คือคณะกรรมการเสนอและก็ แนะนำว่าต้องไปใจประโยชน์ภายในหมู่บ้าน ครับ ผมก็ขอเชิญคณะกรรมการกองทุนขยะรีไซเคิลนะครับ มาประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเงินเขามีเงินอยู่ 6,000 เนาะ ว่าคณะกรรมการจะทำยังพอครับ
ขยะเราไปวางไว้เป็นตามจุดต่างๆ
เอาที่สอนครับ
เอาไข่เนี่ยจะได้ร้อยเอาซื้อ
ครับเอาอย่างที่หนึ่งจะเอาอย่างก่อนครับ
น้ำมัน
พัฒนาถนนหนทางก่อน
โอเค
พัฒนาก่อนเนาะ
เอาพัฒนาก่อนเนาะ
ครับ
พัฒนาหมู่บ้านก่อน
แล้วก็ ขอประกาศยกมือครับ
น้ำมันก่อนน้ำมัน
อันนี้ยกมือน้ำมันก่อน
แล้วก็ สำหรับโต๊ะตั่งนะครับ ก็ สามารถเอาสีมาตานะครับ ก็เป็นเครื่องหมายจราจร ทางแยกทางโค้ง สำหรับเงินที่ขายได้นะครับ ก็ สามารถเอามาทำกิจกรรมในหมู่บ้านนะครับ ในปี 65 นะครับ ก็เอาไป ช่วยเหลือผู้กักตัวโควิด-19 แล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิด-19 โดยซื้อไข่ น้ำมัน ข้าว น้ำเปล่า และก็ปลากระป๋องนะครับ หลังจากนั้นก็เฮาก็ไปช่วยผู้ป่วยติดเตียง โดยซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูป เงินที่เหลือนะครับ ก็เอาไปช่วยกับผู้สูงอายุ ในด้านเพิ่มเติมก่อสร้างบ้าน เพิ่มต่อเติมบ้านนะครับ ครับ วันนี้ก็ปาทีมงานมาหาป้าพาเนาะ ตี้ว่าโครงการขยะรีไซเคิลได้ต่อเติมบ้านหื้อป้าพา ตอนบ้านป้าพามีตี้อยู่อาศัยเนาะ ทางป้อหลวงกับโครงการขยะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องบ้านล้องดอนนาก็ช่วยกันสร้างบ้านจนสำเร็จ ทำด้วยใจเพื่อพี่น้องประชาชนในหมู่ 2 บ้านล้องดอนนาครับ
คือมันได้ผลประโยชน์เยอะๆ เลยครับ ในหมู่บ้านนี่นะครับ คือ เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นแนวทาง เป็นนโยบายที่ดีมากๆ เลยกับหมู่บ้านเนี่ยครับ ก็จะทำกันอี้ไปตลอดเนี่ยครับ จะเป็นสิ่งที่ดี ทำให้ชุมชนนี่มีความสะอาด เพราะว่ามีทางหน่วยงานของทางเทศบาลเขาก็มาอบรมเรื่องการแยกขยะ การจัดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ ระบบสิ่งแวดล้อมครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เลยครับ
ขวดก็ใส่ขวด ไอ้ขวดใส ขวดไอ้หยังแยกต่างหาก แล้วก็ป้อหลวงก็มาเอาไปหื้อไอ้จ้วยคนเฒ่าคนแก่อย่างหมู่นี้ แล้วก็จ้วยงานวันเด็ก จ้วยหยังหมู่นี้ เอาไปเป๋นกองทุนหมู่บ้าน